เฮ้ยแต่เสียใจฉันไม่มีปืนว่ะ เอาล่ะได้เวลา ใช้อุปกรณ์แว่น Shopee อุ้ย ตรงนี้3คนเลย
เป็นคนดีปะเนี่ย
จะไป เอาง่ายๆฉันมีแว่นอ่ะอ่าฮะแต่ก็เชื่อไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ไอ้การ์ดอีกแล้วเราอ่ะหยุดนะการ์ดการ์ดหยุด
โอ้
เฮ้ยเห็นเตยป่ะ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 
เฮ้ยไอ้
เห็นเตยป่ะเห็น
เห็น
หมัน
เตยป่ะหาเตยเอามาเตยอยู่ไหนมา
เตย ไปเราไปหากันนี่จำได้ว่าเจอกับผมล่าสุดอะดูไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนะ
เอ้าไอ้เหี้ย
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
กูเป็นฆาตกรจริงๆกู
เรียบร้อยอ่ะ
แตกจริง
เป็นนายอำเภอ
อ่ะใช่เหรอ
เออ
อ๋อคือเตยเป็นฆาตกรจริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยกูว่ากูจะแตกด้วย
อันนี้ใครตายเตยเหรอ
เออ
ไอ้กัสเรนี่อ้าว
เอ้าเจมแตก
อ้าวเดี๋ยว
เจมอยู่ห้องยาล่าสุดอะชิบหายแล้ว
อ้าว
แล้วใครเดินมาขึ้นมาข้างบนอ่ะไหนดอย
กูเป็นนายอำเภออันนี้จริงๆ
เออมันเป็นในอำเภอจริงกัดอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องหนามเนี่ยเขาเป็นเป็ดหรือว่า
นี่เป็ดเขียวเปล่าเป็ดเขียว
ใครเดินมาจากข้างบน ขอถามก่อนใครเดินมาจากข้างบน
เป็ดเขียวเปล่า
กู
ไม่ผมมากับกัด
แต่ว่าเป็ดเขียวเดินนำนะ
เดินตามมึงอะ
ผมใช้แว่น Shopee อ่ะเอาง่าย
แปลว่าอะไรวะช้อปปี้
แว่นขยาย
โกหก
แต่แบงค์ช้อปปี้อ๋อเป็นนักสืบเหรอ
เออ
ตอบยากจังวะ
เพียแฟนช้อปปี้
ใครมาจากข้างบนก่อนเอาง่ายเห็นมีคนมาจากข้างบน2คนอ่ะ
กู
ไม่รู้ว่ารู้แค่ว่าเดินมาด้วยกันน่ะแต่จำไม่ได้ว่ามีใครบ้าง
ตามมึงมาเลย
กู
เป็ดเขียวเป็นเชื่อเราปะ
ไอ้ส้มทำไมโบ้อย่างนั้น
แว่นช้อปปี้
เฮ้ย
อ่ะส้มไม่ดีนะ
มึง
อ้าว
กู
ก็เป็ดเขียวเดินนำแถวเลยแล้วพอเดินมาอีกทีเจอศพสองศพ
ทำไมเจอ
ก็นี่ไง
ไอ้กัดใคร
ไม่เขียวเขียวเดินลงมากับ
ก็
มึงฆ่าเองหรือ
ผม
เออส้มไม่ดี
เปล่า
ไอ้เฟิร์นเหรอ
นะ
อ้าวส้มละกันอย่างเงี้ย
ส้มละกันส้มส้ม
ส้มอ่ะส้มส้มส้ม
ส้มชอบโบยอ่ะ
สรุปส้มเป็นโดโด้ไอ้สัส
เรามีโอกาสอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
มีโอกาสอ่ะ
พูดความจริงใส่ร้ายอ่ะงงมาก
เออ
เออาสีเขียวตลอดเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีแหละ
เป็ดเขียว
สีไม่เป็นมงคลเหรอ
พูดอีกเลยมึงเป็ดเขียวมึงจะมาโหวตกูทำไม
เออสีไม่เริ่มเป็นมงคลแล้ว
เอาแล้วใครกดกูวันนี้
อาจจะเป็นฆาตกรสองคนหรือเปล่าที่เรื่องมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เหรอตายแล้วแว่น Shopee ก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้
เฮ้ยสุภชัย
ว่าจ๊ะ
ผมสงสัยสองคนว่ะ
สุภชัยใช่หรือเปล่า
นี่ไง
ไม่ได้เป็นก็บอกว่าใช้แว่น Shopee
เหลืองหรือเทาให้เลือก ให้เหลืองหรือเทา
ก็เลือกมา ก็เลือกมา
เอาสีเหลืองหรือสีเทา
ว่าจะฆ่าใครก็เลือกมา
ขอ
สีเหลืองสีเทา
12 วิขอ12วิเอามาก่อน12วิ ขอเช็คก่อนขอเช็คแป๊บนึงอยู่นี่อยู่นี่ไปไหนอะ
ไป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 
กูไอเฟิร์นแน่เลยว่ะ
เอ้ยเฟิร์นหยุดก่อนดิ
เฮ้ย
ขอเช็คหน่อย
อยู่ซื่อๆ
อืมเอาล่ะทุกคน
อืมอย่าเช็คเลย
ทุกคนเป็นเด็กดีทุกคนเป็นเด็กดี
เอ้ยตกใจตกใจเฮีย
เหลือหนุ่มกับเหลือหนุ่มกับฟางอ่ะเหลือหนุ่มกับฟางอ่ะทุกคนเป็นเด็กดี
ทำไม ก็เป็นดิอ่ะงั้นมึงเช็คหมดทุกคนเลยไป
มีกัด ได้ได้ได้
ไอ้
มึงอยู่
ได้
แว่นช้อปปี้มึงอ่ะเออ
นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะหนึ่งสอง
ซ้ำ
เอ้ยอยู่นิ่งๆดิหนึ่ง
อย่าฆ่ากูเหรอมึงเป็นนายอำเภอนี่หว่า
สองสาม
เรียบร้อย
ไม่คิดว่าเป็นกูวะ
ถูกด้วย
อ้าวถูกคนด้วยเหรอ
กูว่าแล้ว
ทำไมมึงไม่ฆ่าไอ้โดม
กูคิดว่าเป็นมึงอยู่แล้วเพราะมึงอ่ะเดินสวนขึ้นไปแต่กูแกล้งแบบให้มึงเล่นต่อเฉย
เดินสวนขึ้นไปคืออะไร
โอเคถือว่าแว่นช้อปปิ้งยังพอใช้ได้อยู่
ไม่กูไม่เดินสวนขึ้นไปกูเดินลงมาของพวกมึง
ไอตอนที่ฆ่าเจมอ่ะทุกคนอ่ะลงมาหมดแล้วแล้วเราไม่เห็นฟางเลย
นายอำเภอคนนี้เก่งว่ะ โอ้โหเสียงดังฟังชัด
เก่งเฮียอะไรเรื่องเตยเนี่ยมั่วล้วน
มุ่งเลยเตยกูมุ่งเลยแบบมุ่งเลยกูเมื่อกี้เนี้ย
แล้วถูกด้วยถูกตัวด้วย ถูกตัวทุกตัวเลย
เป็นไงสร้างโจทย์กันดีนัก
แล้วส้มๆก็เอาชั้นใหญ่เลย ว้าวสวัสดีครับ
โอ้ยกองเยี่ยกันเยอะวะเนี่ย
ไม่ตกใจตกใจ
ผมว่าคนรักกันไงเพื่อน เฮ้ยใจเย็นเป็นไรกันเป็นไรเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช่วยใครใครใครตามนายใครตามนาย
ดูดิดูอะไรนี่ดูอะไรนี่
กันยิงเขาคนแรกเลย
อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแต่งงี้เลยเหรอ โอ้
เฮ้ย
อร่อย แกอยู่เลยใช่ไหมล่ะ
ฆ่าหมดแล้วเหรอ
ข้ามไปแล้วอีกสองคนมันยิงกันเองอ่ะก็เลยจบไปเลย
เกลียดการที่เมียกูเปิดเสียงอะกูต้องการเป็นคนเลี้ยงผี
เออเขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว
กูต้องการเป็นคนเลี้ยงผี
ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกูต้องไปแล้ว
โอเครับทราบ ว้าว การมึงจะโดนมึงจะโดนไล่อีกไหมเนี่ย
กูไม่รู้
เออโชคดีแล้ว
กูน่าจะโดนมึงฆ่า
ใจเย็นไม่ได้เป็น
quest นี่เหมือนกัน
เอ้ามีคนแตกเอาฟางแตกคนแรกเลย
เอาแล้ว
เอางี้ดีกว่า อันนี้คือพูดจากใจนะ
ว่า
ไอคนที่ฆ่าที่มึงคุยกับฟางกูได้ยินงั้นกูจะเป็นคนเลี้ยงผีแล้วกัน
ฮะ นี่แค่นั้นนะ
ที่คุยกับฟางก็มีแค่เตยคนเดียวดิ ปกติเวลาคนอื่นฆ่าจะไม่พูด
เตยเลย
เขาเพิ่งเจอเจมส์ก็เจอเขา แล้วก็เดินมาเจอศพไม่เห็นไง เจมส์
ไม่รู้ไม่เห็น
ใช่ อยู่ในห้องกระดิ่งแล้วก็เดินลงมาทางเกต
ไม่รู้ว่าผมอยู่กับการ์ดอะ ทำ quest กันอยู่แล้วทำไงล่ะ skip บอก
ทำไง ไม่ก็ไอเฟิร์นไม่ใช่
การ์ดอีกเหรอ
กูก็ไปเรื่อย
ผมอยู่กับการ์ด การ์ดปลอดภัย
อ่ะเตยละกัน ถ้ากูตายตาหน้าก็เป็นเตยแหละ
โอเคจัดไปเพื่อน อ้าว my god
เอ้า
ไม่ได้ตาหน้าแต่ตานี้เลยแหละ
ไม่ใช่
ซาซา
เยี่ยน
เดี๋ยว
ไอ้อ้าว ไอ้อะไร
เซอร์ไพรส์
ไม่กูขำมากไอ้การนั่งเฟซอยู่กูก็คุยกันว่าคนเลี้ยงผี ไอ้เกมผ่านไป แล้วกูก็เจอไอ้การวิ่งผ่านไปแต่ไอ้การยืนอยู่กูเนี่ยกูเจอคนสองคนอยู่
เจอการสองคนเหรอ
เป็ดดำฆ่าเราทำไมอ่ะ
เตยแกขอโทษเตย
กูขำมากกู มีเป็ดดำยืนคุยกูก็อีกเป็ดดำเดินผ่านกูไป
ไอ้อันนั่ง
มีการ double สองอ่ะ
ใจร้ายมาก
อยู่เปล่าวะ
เฮ้ยนะเฮ้ยขอยใต้ขอยใต้
จัดไปจัดไปตอนนี้ได้เป็นแน่นอน
อยากเล่นอยากเล่น
ได้ไปจัดไป
อาจารย์แผน ที่กูขับเป็ดดำเมื่อกี้เดินสวนกูไปเฉยเลย
เดี๋ยวเมียกูงอน
เฮ้ยทำไมอยากเป็นสักที มันดี เช็ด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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่ากูนะ
โอ้มันทำไม quest มันยากจังฮะ
จังวะ
เออยากจริง มีคนแตกคนนึงแล้วอ่ะตอนเนี้ย ผมเป็นเร็วจิตสัมผัสอะตอนเนี้ย
คนนึงแล้วเหรอ
ใช่มีคนแตก
ตรงไหนวะ
ไม่รู้แต่ผมเป็นเร็วจิตสัมผัสอ่ะ จิตมันเงี้ยว ไม่รู้อยู่ไหนนะ
ตายคู่ดิเราตายกันตายคู่ดิ
เอามันตายแค่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
เป็นเชื่อกูไหม มึงเชื่อไหมไอ้ฟางเป็น
อะไรนะ
กูเชื่อว่าไอ้ฟางเป็นไอ้ฟางมันยุมึงเว้ย
จริงเหรอที่เราให้เขาฆ่าใช่ไหม
ไม่เอาหนุ่ม
โอเคครับ มันเหลือแค่ตรงนี้แหละ1 2 3 4 5 6
เฮียถ้ามีใครเป็นนกพิราบนี่เกมจบเลยนะ
ไอ้การอาจจะเป็นก็ได้ไอ้การไม่ใส่ร้ายเขา
มึงนั่นแหละไอ้ฟาง
เอาแล้วเอาแล้ว
มึงรู้ได้ไง
เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยแป๊บนึงกูเป็นโจกแข่งคอปอยู่นี่ว่ะ
อ้าวแล้วไงล่ะ ไปละ bye bye ใครเล่นของไว้แน่ๆเลย
อุ้ย ตาย
อ้าวฟางแตกแทนซะงั้น แต่ว่าแตกอยู่แล้ว
มึงเชื่อไหม คนที่ทำ
ถ้าเมียกูแตก อ่ะไอ้การ์ดที่มึงเดินตามมึงเดินตามใครเมื่อกี้
เตย แล้วก็มึง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
กูว่าเป็นไอ้คอป
ฆ่าได้มันก็เหลือแค่เฟิร์นกับไอ้เจมส์
ไอ้คอปอ่ะ
ไอ้เหี้ยกู
ฉันเป็นเร็วจิตสัมผัสจิตมันเงี้ยวไอ้หนุ่มยังตามล่าอยู่เลย
ไอ้คอปไม่ต้องปล่อยกู
ปล่อยให้กู
ไม่แต่เจมอ่ะเห็นเดินเห็นศพนะ ไอ้กูเห็นไอ้เจมเดินวิ่งมาโหวตอยู่
อุ้ย
เรียบร้อย
หรือมึงก็เป็น
ไม่ใช่กูเป็นเซเลบ
ไม่ใช่มึงเอาเฮ้ยสุภาชัยเอาไปพูดโลตัวเองนี่หว่า
กูเป็นรูอะไรเนี่ย
กูไม่บอกเลยว่ากูเป็นอะไร
ไม่บอก
โอเค
เป็นรูไปแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ว่าไอ้เจม
เฮ้ย
เจมส์ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
เดินเป็นตัวเหี้ยไม่รู้อยู่เฉยมันกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้
ข้าม ข้าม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 
มีข้ามเลยเหรอ
กูจะฆ่า
เขาว่าหนุ่มเปล่าเขาว่าหนุ่มเปล่ากัก
กูจะฆ่าไอ้คนที่มันยิงไอ้คอปยิงเป้าหมายกูเอง
ใครวะ กูไปด้วย
กูว่าไอ้เจมแบบกูจะไปฆ่าแม่ง โดนปืน ดูกูมา
โอ้โหหัวเป็นรูเลย เอาโหวต
ไม่ทัน
ต่อหน้าต่อตาเลย
ต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ยกดข้ามกดข้ามกูจะฆ่ามันกูจะโดนปืนกดข้าม กูจะเดินกูจะยิงมันเองกด
มึงเป็นอะไรนะหนุ่มมึงเป็นอะไรนะ
กูเป็นแนวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่แน่ใจว่าไอ้เจมส์หรือไอ้การ์ดวะ
ไอ้เจมส์
กูเป็นสารเตี้ยกูเป็นสารเตี้ย กูเป็นสารเตี้ยเพื่อนกูเป็นสารเตี้ย เตี้ยทำกูกูเป็นสารเตี้ย กดข้ามกดข้ามกดข้าม
เอาเรียบร้อย
เฮ้ย ที่ทำไมกัดมันโดน
ก็โดนสอยไง
มึงรู้โรยกัดด้วยเหรอ
มันบอกอ่ะ
บอกอ้าวเฮ้ยแล้วโหวตไอ้เกมทำไมกูไม่ได้ฆ่าเลย
โอดเลยสิครับได้แค่โหวต
ไอ้คน
หัวเป็นรูไปหมดแล้วเนี่ย กัดมาก็
กูก็ขำเลยสัตว์
โอ้กัดมาก็มีรูได้นะเนี่ย
เออทีแรกได้ยินเสียงปืนก็แบบมองหนุ่มเอ้ย
ข่าวว่าไอ้เขาบอกลงว่าแม่งหายไปเลย
รออะไรอ่ะ
ตัวพุ่นเลย
จิตสัมผัสเป็นรูเลย